ชมนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว mod กระเป๋าพกพานะครับผม โอเคก็วันนี้ก็จะมารีวิว กระเป๋าพกพานะครับผมก็คือหนังธรรมดานั่นแหละครับ แต่มันเป็น mod นะครับผม mod กระเป๋านะครับ หนังนี่แหละครับ เอาหนังมาครับแล้ว วิธีทำกระเป๋านะของนี่นะเวลาของเราเต็มอย่างเงี้ยเหมาะกับแนว Survivor นะครับเล่นแนวชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะครับ คลิกไปที่พื้นนะครับผม นี่ครับมันจะมีเหมือนกล่องสำรองนะ นี่ฮะ คลิกไปที่ปุ๊บ แล้วกล่องมันจะมาแล้วก็หายไปเลยนะครับผม ไกลๆ เดี๋ยวนะจากต้นไม้มีอยู่ใช่ไหมครับผมจะเก็บนะ วันนี้ก็มีประโยชน์มากๆฮะเพราะว่าเก็บไปปุ๊บกล่องอาหารแล้วต้นไม้ก็หายไปด้วยนะครับ มันก็จะอยู่ในกล่องนะครับผมเนี่ยเห็นไหม กล่องเราสำหรับเหมือนแบบกระเป๋านั่นแหละครับแต่มันเป็นแบบหนังครับ มันหนังง่ายๆหนังวัวนี่แหละครับ ไปฆ่าวัวมันจะได้หนังแล้วคลิกไปที่พื้นแล้ว แล้วมันก็จะได้แบบเป็นกล่องให้เขียนอย่างเงี้ยกล่องให้นะครับผม โอเคครับ ถ้าใครอยากได้มอดก็จะให้ ใต้คลิปนะครับผมใต้ description เลย โอเคนะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ มันก็เอามาได้นะครับปุ๊บเวลาจะใช้ปุ๊บผีมันก็มาเหมือนเดิม อยากเอาต้นไม้อยากใช้ต้นไม้แล้วก็เอามา เนี่ยมันก็ได้เหมือนเดิมนะผมปลูกได้เหมือนเดิมนะ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายถ้าอยากได้มาใต้คลิปนะผมบ๊ายบาย